ลูกครับลูกครับครูชาติจะให้เวลาสัก5 นาที เข้าไปหาคุณครูอนุบาลอีกทีคุณครูอนุบาลครับคุณครูทุกท่านครับ ได้สายสิญจน์ ให้เพิ่มไปอีกหน่อย รุ่นนี้รุ่นเยอะหน่อยครับไม่ต้องเส้นเดียวนะครับ2 3 เส้น4 เส้นให้เลยครับ เอาให้หมดเลยฮะ คุณครูอนุบาลให้หลายๆเส้นเลยพอนะเยอะไป แยกไปเลยครับคุณครูอนุบาลครับ เดี๋ยวไม่ทันเลย
แก้วนับสังนะตอบได้ทุกคน ครูผูกให้นี่ตอบได้ทุกคนถ้าตั้งใจ
นั่งที่ก่อนครับนั่งที่ก่อน เดี๋ยวเราขอที่หลังครับ นับหนึ่ง นับสอง ไหนอ่ะ นั่งหรือยัง ตัวเนี้ย ขยับขึ้นมา
เห็นการเจริญเติบโตของลูกๆตั้งแต่ตัวน้อยๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องยังอ่านหนังสือไม่เก่งจนมาถึงเวลานี้แล้วก็กำลังจะก้าวออกไปสู่โลกภายนอกคุณครูเขาสังเกตการเจริญเติบโตแต่เด็กๆบางคนลืมคุณครูไปแล้วจำได้ไหมอนุบาลอยู่กับครูท่านใด ใครจำได้ ใครจำได้หมดเลยอนุบาล1อยู่กับคุณครูอะไร อนุบาล2อนุบาล3ป.1 ยังถึงป.5 เอามือลงค่ะดีมากคุณครูทุกท่านชื่นใจเลยแต่ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะคะคุณครูเขาก็ไม่ว่าเพราะว่าทุกคนก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นคุณครูวันนี้เข้ามาสังเกตเห็นเลยเด็กๆโต ตัวก็โต นะคะหน้าตาก็หล่อเหลาขึ้นสวยงามขึ้นกันเยอะแยะนะคะแล้วก็ เมื่อผ่านพ้นจากที่นี่ไปแล้วเมื่อไปอยู่มัธยมอย่าลืมว่าแต่งชุดมัธยมโรงเรียนไหนก็ตามเข้ามาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยเรามีนัดกันอีกทีวันที่เท่าไหร่รู้ไหม วันที่เท่าไหร่คะ15 กรกฎาคมนะคะมาให้ได้นะคะลูกแต่ถ้าวันที่15ตรงกับวันเสาร์วันที่อะไรต่างๆก็ดูแล้วกันนะคะติดตามเฟซโรงเรียนละกันว่าเราจะพบกันวันไหน1เราได้กลับมาเจอเพื่อนฝูง2เราได้กลับมาพบคุณครูกลับมาทานอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของโสมาภา กี่รุ่นกี่รุ่นก็ต้องทานอาหารมื้อนี้วันนี้ก็รู้สึกว่าจะจัดให้อยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไป เอาละค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวจะให้คุย นะคะ ครู หวังว่าวันนี้มันเป็นก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่หนึ่งก็คือ ระดับประถมตั้งแต่อนุบาลยันถึงประถมก้าวที่สองคือระดับมัธยม ครูก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่สิงสถิตอยู่ในสากลโลกนี้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกๆนับถือนะคะไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม ขอ คุณลุงพงษ์เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะขอให้คุณลุงพงษ์เนี่ยจนคุ้มครองลูกๆของโสมาภาทุกคนให้สอบเข้าม.1 ได้ เมื่อเข้าม.1 ได้ยังไม่พอ ยังขอให้เด็กๆทุกคนได้พบแต่สิ่งที่ดี เพื่อนดี สังคมรอบข้างดี เราก้าวแล้วเราสามารถเลือกได้นะคะฝากไว้แค่นี้ว่าเด็กๆสามารถเลือกได้ เลือกคบคนดี ศึกษาเขาพอเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ค่อยๆถอยห่าง แล้วเราก็เลือกคบคนที่ดีๆได้รับแต่สิ่งที่ดีเข้าสู่ตัวเองขอให้ประสบความสำเร็จนะคะสิ่งอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่นี่ ทิ้งไว้ที่โสมาภา เอาแต่สิ่งที่ดีๆออกไปเกาะตัวเองติดไปครูเชื่อว่าเด็กของครูโสมาภา100 กว่าชีวิตรุ่นนี้ดีทุกคนอาจจะมีบ้าง นะคะที่เราก้าวไปนิดนึงแล้วมันไม่ค่อยดีเราไม่เป็นไรเราหันกลับมาได้นะคะครูขอให้เด็กๆนั้นประสบความสำเร็จวันที่ประกาศเข้าม.1 ไม่ว่าจะห้องเรียนพิเศษหรือว่าห้องธรรมดาพวกคุณครูที่อยู่โสมาภาทุกคนพร้อมจะเฮไปกับนักเรียนด้วยนะคะโทรกลับมาบอกหรือไลน์กลับมาบอกพวกคุณครูนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะสอบเข้าม.1 ได้ทุกคนค่ะ
And it's good to see you all here today. Where do the years go? It's so fast, isn't it? We're here again. So you're ready to start the new chapter of your life. Okay. Some of you I've had the pleasure of teaching personally, but I think I know most of you, even if you're in non-IEP. We've had some very good times here at Somapa, sometimes difficult times, sometimes easy times. But the important thing is today, you've achieved your goal. You've arrived. You're at the end of year 6. I know sometimes I've been very tough with you, and I'm very sorry about that. Sometimes I complain. You know that, don't you? But there's a good reason for that, because I and the other teachers, of course, want you to do well. We want you to get good scores. We want you to be successful, and we want you to study properly. So again, I apologize if sometimes I upset you a little bit, but I think today you will understand why. Okay? You should be very proud of your achievements. If you remember all the project work that you've done, going from year 5 to year 6, the show times, we've had some very, very good times. Myself and my colleagues in IEP really do wish you every success in the future, wherever you're going. I know a lot of you are going to Bodine or Stewitt or many of the other schools. Okay, many challenges await you. It won't be easy.
I think now you get 3 hours homework. Morning. การบ้าน3ชั่วโมงใช่ไหม Wow. ชอบไหม Good? Yeah, you love a lot of homework, don't you? So you think Teacher Martin was difficult giving you 30 minutes. Now it's 3 hours. So please continue to work hard. I hope you'll be good ambassadors for Somapa. I know you're all good students. Please continue to work hard. I hope you have a good set of teachers at your new school and you get along with everybody well. You make new friends. So on behalf of IEP and all the teachers here today, we wish you the very best of luck. โชคดีนะ Good luck. Bye-bye. Thank you.
Good morning, and once again, congratulations for finishing your elementary school. And next year you will be in Matayong, right? Okay. And I wish you all the luck. I wish you all the best. And if you fail, stand up and try again. Anyway, in this school, Somapa, you don't have only English, right? You have math, social studies. So let's do this. Okay, are you ready? Are you ready? Okay. Not only Teacher Margie wants to give you the best lesson in English, but you have also Teacher Lemtong. Okay. Can you clap your hands with Teacher Lemtong? You clap your hands because you say thank you for everything, Teacher Lemtong. Now let's talk about Teacher Noi. Shall we clap our hands for Teacher Noi? That's your thank you. That's a thank you for the students for giving your best to learn them about science. Now, where's Teacher Lek? Where's the math? Teacher Deng! Shall we clap our hands for Teacher Deng? Like me, Teacher Deng, and together with the rest of the teachers, they are giving you their best to give you a quality education. Now, let's go to our math teacher. Okay, give him Round of applause. I've heard, let's do a little gossip. I've heard some of you that, oh, you know Teacher Beck? I don't like him. Why? Because he gives so many homework. But you know, he does that because it's for your own good, to give you a good quality lesson in math. Who else? Did I miss anything? Anyone? Oh, Teacher Sutsai, where is he? Okay, shall we give him a big round of applause? Yeah. Teacher Sutsai is always under the heat of the sun, just to make sure that you enjoy your physical education subject and to build that strong and lean muscle in your body. Who else, Teacher Len? Okay, now we would like also, I would like also you, my dear students, to thank Teacher Jewel and the rest of the foreign teachers. Shall we give them a big, big clap? Teacher Jewel, the IEP student knows you well. Who else? And the leader of the flock. She is the leader. In terms of, oh, the students are noisy. Where's Panya? Where's Panya? <laughs> Okay. Where's August, Leo? Then, oh, I had a hard time. I think Teacher Martin as well. And then we will dial 504. And then I will call the class leader. Will you please talk to her? And then the class leader will talk. And then in just a matter of maybe one sentence, everything is quiet, smooth. And so learning takes place. Now, grade 6, shall we give a last round of applause to Teacher Acharawati and to Ajahn Somno? She is my lifeline. Every time you feel like talking, playing, she is always my lifeline. Thank you, Madam, <laughs> for that awesome talk. Okay. Anyway, Again, congratulations, and I wish you all the best. Just remember everything, especially the values, the good manners that this institute, that this school have teach you. Use it as your light, as your lamp to lead your way to success. Again, congratulations and สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการ ลูกทุกคนครับ ยืดอกขึ้นครับ ใครรักคุณครูยืดอกขึ้น คนเราต้องมีระเบียบวินัย นะครับวันนี้ขออนุญาตแทนท่านผู้ช่วยอาจารย์สมนึกแล้วก็ท่านผู้อำนวยการทุกท่านด้วย สุดท้ายแม้แต่ครูแดงจะพูดท่านก็ไม่ได้พูด ครูทุกคนครูเล็กจะพูดท่านก็ไม่ได้พูด แต่ครูพูดหมายถึงว่า บางคนยังเล่นอยู่ไหมฮะ ยืดขึ้นดิ นะครับ คนเราครูชาติเป็นห่วงอย่างเดียวท่านผู้อำนวยการท่านได้อวยพรไปเรียบร้อยแล้วแต่ครูชาติเป็นห่วงเรื่องระเบียบวินัย คนเราจะทำอะไรก็ตามนะลูกถ้าไม่มีระเบียบวินัยมันเดินไปไม่ได้ มันเดินไม่ได้ เราอีกก้าวหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการพูดว่าเราจะเข้าสู่ม.1 บางคนยังเล่น ขณะที่ตัวเองทำพิธีการต่างๆเนี่ยยัง เล่นอยู่ ลูกลองยืดอกขึ้นดิ แล้วทำตัวให้สง่า ครูเป็นห่วงอย่างเดียวคือเรื่องระเบียบวินัยเหมือนเมื่อเช้านี่ก็ยังมีเมื่อวานยังมีเรื่องคดีอีก มันจะเดินไม่ได้ลูก เป็นห่วงอย่างเดียวการเรียนในโสภาเราไม่ได้ย่อยใครหรอก แต่เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยมันสำคัญ การแต่ก้าวไปแต่ละขั้นแต่ละขั้น เราไม่มีระเบียบวินัยอย่าไปคิดทำอย่างอื่น ต้องมีระเบียบวินัยต้องมีความอดทน นะครูชาติจะฝากไว้ การจะก้าวไปสู่ม.1 เราจะเข้าสู่โรงเรียนต่างๆเยอะมากลูกเจอคนอีกกี่คน บางคนจะไปเจอรุ่นพี่ ที่เขามาใส่หูเราตลอดในสิ่งที่ไม่ดี เป็นห่วงมาก นะฝากลูกไว้ทุกคนด้วย และสิ่งที่วันนี้คุณครูชาติพูดต้องขอบใจอย่างมากที่สุดก็คือ คณะ ทีมงาน ที่ได้ช่วยเหลือเก็บข้าวของเนี่ยจนนาทีสุดท้ายต้องช่วยครูชาติเก็บ เนี่ยเลิกจากนี้ต้องเก็บทั้งหมด นะครับฉะนั้นฝากไว้ลูกนี่คือความดี ฝากลูกไว้ไปที่ไหนมีจิตอาสาที่ยิ่งใหญ่มันสุดยอดแล้ว นะครับคนใดที่ไม่มีพยายามให้มีขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับ ครูชาติไม่รู้ใครรักยืดอกขึ้น ไม่รักเดินออกไป นะครับฉะนั้นฝากไว้นะลูกนะ สิ่งไม่ดีอย่าคิดจะทำ ทำในสิ่งที่ดีทำทุกวันทุกวัน อย่างวันนี้จิตอาสาที่ทำไว้อย่างคณะเนี่ยครูชาติขอชมนะ ถ้าไม่มีพวกเธอเนี่ย ครูชาติท่านรัฐกร ท่านผอ.คงไม่ไหวขนข้าวขนของปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเอง หายากครับ ที่จิตอาสาแบบนี้ฉะนั้นฝากลูกไว้นะครับครูชาติเป็นห่วงเรื่องเดียวลูกอย่าลืมนะครับ ลูกต้องมีระเบียบวินัยต้องมีความรับผิดชอบ ย้ำอีกที ครูชาติรักมากรุ่นนี้อย่าให้ผิดหวัง เข้าใจไหมเข้าใจลูก เข้าใจไหมครับ ต้องมีระเบียบวินัยต้องมี นะครับต้องมีความรับผิดชอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมพิชาชมพูอิน เป็นตัวแทนเพื่อนๆ มากล่าวความรู้สึกในวันสุดท้ายของการเรียนในวันนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเรียนที่โรงเรียนโสมาภา ดิฉันรู้สึกประทับใจตั้งแต่มาสมัครเข้าเรียนชั้นป.1 เพราะโรงเรียนดูน่าอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อย ถึงจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ดูอบอุ่น และยิ่งได้เข้ามาเรียนก็รู้สึกมีความสุขและผูกพันมากขึ้น ได้เรียนรู้จากการทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง และรู้สึกภาคภูมิใจในโรงเรียนของเรา ที่ได้มีส่วนช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญมีธนาคารความดี ซึ่งช่วยสอนให้เราทำความดีอย่างต่อเนื่อง ตามคำขวัญความดีไม่มีขาย ใครอยากได้ต้องทำเองค่ะ ส่วนคุณครูทุกท่านก็ให้ความรัก ความอบอุ่น เสมือนพวกเราเป็นลูกหลาน คอยอบรมสั่งสอน ดูแลอย่างดี และสนับสนุนพวกเราทุกเรื่อง ส่งไปทำการแข่งขัน ทั้งด้านการเรียน กีฬา และกิจกรรมต่างๆ ทำให้เรามีประสบการณ์เพิ่มขึ้น และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมา 6 ปีเต็ม ถึงแม้จะอยู่คนละห้อง เราก็มีความรักและความผูกพัน ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันตลอดทั้งกิจกรรมกีฬาสี เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี และเข้าค่ายพุทธบุตรค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เรียนร่วมกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้เจอคุณครู ได้อยู่ในรั้วโรงเรียนโสมาภาของเรา ดิฉันรู้สึกใจหายที่จะไม่ได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ที่คุ้นเคย และมีความสุขทุกวันที่ผ่านมา แต่ก็เข้าใจว่ามันถึงวันที่เราจะต้องแยกย้ายกันไป และสัญญาว่าจะไม่ลืมโรงเรียน คุณครู และเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นเป็นความรู้สึกที่เพื่อนเรานะคะได้มาอยู่โรงเรียนแห่งนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเราเลยนะคะ